นั่งเก้าอี้ให้นะค่ะ
FC ฟังเนี่ยค่ะหลวงพี่
บ่เสียคนละสี
แฟนคลับ FC ขาฟังอยู่ค่ะ
มันสีคนละสีเหลือนั่นน่ะเบิ่งรวด
สองตัวเห็น45ฮึ FC เพิ่นเห็น45
โอ้ยอันนี้สีแดงบ่แม่น
มันคนละสีแล้วเพิ่นมาเปิดเบิ่งเข้ากันแล้วบ่มีหยัง
เอาว่าเป็นหยังค่ะว่ามาตัวขันออกสามตัวกะ
คือ
สาธุสาธุ
สาธุคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิบอกบุญละเพิ่นจังมาเอ็ดจังสั่นไว้
ค่ะ
น้องพี่น้องค่ะขออนุญาตแน่ค่ะเล่าหลวความฝันให้ฟังแน่ค่ะ
ฝัน เกี่ยวกับพยาบาลหมู่หกฝันว่า เราขับสิบล้อ ขับสิบล้อมาถึงมาเทเรียน อยู่วัดเฮานี่ล่ะ
มาเทศที่วัดนี่มันบ่ค่ะ
ครับแต่บ่เห็นป้ายทะเบียนหรอกว่าบัดนี้ เราสิ ยกดำขึ้นยกดำที่เอาหินลงบัดนี้
ค่ะ
ก็เลย หินเลยไปทับแม่ออกแต่แม่ออกบ่ตายดอก บัดนี้แม่ออกเพิ่นก็เลยห้องด่าศูนย์มาท่านว่าท่านแม่ออกกันพยาบาล เจ้าไปดำหินใส่พวกไม่ให้หยัง บ่ย่านเพิ่นตายบ่ว่าท่านบ่ตายดอกบ่ตายดอกว่าท่าน
ค่ะ
วันนี้ก็ผมเลยเสือเดือด ผมก็เลยตีเป็นเลข แต่ว่าผมซื้อแล้ว
ค่ะ
สามคืนน่ะฝันเห็นตาอ่อนพวกผู้หญิงน่ะ
โอ้สามมือแล้ว
บัดนี้บ่ฝันเลยบัดนี้ยุเลข
ค่ะ
บัดนี้ผมเลยตีเป็นเลขก็เด้อมันมัดเข้ากันนะเลขเนี่ยพูด140ผม14
ตีเดียวกันเลยบอกค่ะ ตีคือกันเลยบอกค่ะ
มันเข้าเลขเพิ่นไหม140ผมซื้อแล้ว140กับ440
ใส่ชื่อหลวงพี่นิรนามเนาะค่ะ เพราะว่าตะกี้ก็เคยใส่ หรือว่าหลวงพี่นิรุตแม่นบ่ค่ะ
นี่แหละผมซื้อแล้ว
140กับ440 บอกค่ะ
ครับ นี่ละ
แล้วก็ที่ว่าฝันอันอีหยังก่อ
กับ นี่ละ
เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนี่ไหมคะ
ลง อันนี้ละที่ผมเกี่ยวนี่ละผมตี
คือตีเป็นตัวนี้
เพราะว่าไปทับผู้ยิ่ง
104นั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ผมตีเป็นนั่นผู้ยิ่งเพิ่นแม่ออกเพิ่นศูนย์
ค่ะ
ตัวเทิงๆกับกลับกันก็ได้ครับ1104ก็ได้
140 104
อ๋อ
เลขตัวเดียว
ก็ได้กับอันกับจะได้ก็ค่ะ
ก็ไปก็มาเนาะค่ะเนาะ
กับ440
440
มันนี่หลวงพี่อันมาทำความสะอาดนี่คือบ่เคยเห็นเหล็กเลย
ก็เลยเห็น ครับ ผมเคยเห็นก็เลิก
ทุกมือนี่บ่เห็น
บ่ว่าสมมือไปเห็นมือเท่านี่ล่ะผมมาพูดมากวดนี่มึงบัดเทียเพิ่นมาน่ะนะ ผมก็เลยย่างกลับมาเบิ่งว่ามันผู้ผมเลยว่ามันผู้ใดมาเขียนไว้คือตั้งมือบอนแท้ซั่น
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยไปถามยังผู้ย่างไปยังผู้มัน ได้ย่างเข้าไปในป่าต้นไม้ก็แกไปบ่บัวนี่ล่ะ เอาผู้ใดไปเฮ็ดผู้นั้นเห็นสามตัวได้จังครึ่ง
ค่ะ
ผมบ่ได้ไปที่เราซั่น นั่นล่ะ
โอ้357เนาะค่ะเนาะ
คนเนี่ยเราครับบ่เทียบ งานเรามาเขียนไว้
บ่แม่นเสียงแค่หอดพี่อยู่บ่
เผื่อๆมันสิออกกัน
มันกับแน่เนาะค่ะ
เผื่อ เผื่อสิออกกันรางวัลที่อันที่หมุนอันแหม
อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวหรือว่าเลขหน้าสามตัวเนาะค่ะ
สามตัว ครับ เรียกนาทำ
มันอาจจะมีรางวัลนี่นั่นก็ได้เนาะค่ะหลวงพี่
นี่ละ มีอยู่แล้ว
หลวงพี่ก็มั่นใจว่ามีอยู่แล้ว
มัน แต่ว่าอัน อายุผู้อันเนี้ยบ้านนี่35เด้
ผู้ใหญ่บ้านอายุ35บ่ค่ะ
35 ปีเต็มน่ะ
ผู้ยังหน่อยๆอยู่เนาะผู้ใหญ่บ้านเฮา
เพิ่นเป็นแทนพ่อเราเกษียณ
โอ
ตอนนั้นเขาก็เบร้กทั้งหน้าเพิ่นอยู่35 35 ปี
ค่ะ
นั่นกระตรงกับเลขกันโยนนี่เนาะค่ะอยู่ตะเคียนพอดี
นี่ล่ะ ผมไม่ได้ตีว่ามันเขากับเด็กเพิ่นน่ะนะเด็กผู้มันก็
ค่ะ
คันที่เขากับเขาเบิดนั่นล่ะคันเขางวดนี้
แสดงว่ามื้ออื่นนี่สิมีงานบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ ครับงานบวงสรวงไงเพิ่งงานบวชพร้อม
งานบวชพร้อมพี่น้องนะคะแสดงว่าสิได้บุญอยู่ดอกผู้ใดมาร่วมบุญนี่สิมีโชคพี่น้อง
ผมซื้ออะไรไปผมซื้อไปได้แล้ว ให้เขาเจ้าซื้อให้หรือว่าให้พวกโยมแม่ซื้อ
ค่ะ
บัดโทรไปหาโยมป้าอยู่กรุงเทพ กับบ้านเลขที่เพิ่น440แหมเอ้า
อ๋อตรงกันเลยจ้ะค่ะ
ตรงกันเลยว่าซั่นเอ้าคือตรงกันแต่โยมป้านั่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นป้า
ค่ะ
อยู่บ้านหนูกับ440คือกันว่าซั่นเอ้า มันสิบ่แม่นอยู่บ่ว่าซั่น เพิ่นเลยสิซื้อลองเบิ่งเพิ่นบ่เคยจักเที่ย
เพิ่นได้สิซื้อน้ำหลวงพี่เนาะค่ะ
สามตัวที่อันสามคู่เราเพิ่นส่งไปให้เรา
ค่ะ
คันถือคันสมว่าถือตั้งใจที่มาทำบุญน้ำดอกเด้อ หลวงพี่ว่า
ค่ะ
ตรงเป๊ะ440บ้านเลขที่เรา ผมด่านนี่มาอยู่ เขาเจ้าก็ว่าเลขสิมาศูนย์อยู่จักสิศูนย์หยัง
เลขศูนย์บ่ค่ะ
มาศูนย์ติดศูนย์อยู่
หลวงพี่มากมากที่สุดคือเลขหยังค่ะถ้าเป็นเลขวิ่ง
ผมนี่เราเลขเทิงๆนี่เรา140
140ตรงกันกับของ พระอาจารย์เลยนะคะเนาะ
เพิ่นฝัน
ตรงกันค่ะ
ผมฝันตอนเรียกออกพุ่นนะแล้ววันที่1กับวันที่2ที่3ที่ 4มันตรงงวด
ฝันตองวดคือกันเนาะค่ะ
สามมื้อสามคืนบัดนี้มิดเลยมัน อันนี้ถ้าผู้หญิง
ป้าพี่น้องฝันต่องวดแต่ว่าแอดกับบ่ฮู้นะคะ
เตียน ตีให้พยาบาลฟังอยู่ บ่แม่นงวดที่ผ่านมาที่เอียนพยาบาลว่าซั่นงวดนี้ที่ว่าซั่น ฝันบ่เคยฝันเกี่ยวเราจักเที่ย ฝันขี่รถนี่ล่ะ10ล้อสิมาเทหินอยู่เดินวัดนี่เด้อ อยู่วัดเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้เลยนกดำขึ้น นกแม่ออกนั่งอยู่หลายเติบอยู่บาดนี้นกดำขึ้นบาดหินเลยทับพวกไม่ออก เพิ่นเลยเครียดเลยสูนอย่างไงดาวหัวว่าซั่น เจ้าบ่ย้านทับ
ค่ะ
ดำหยังเจ้าคือบ่เบิ่งแม่ออกเพิ่นอยู่ข้างหลังนั่นบ่ย้านเพิ่นเริ่มตายบ่ บ่ตายดอกว่าซั่น นึกผมเลยสิเดือดเหือเต็มเลย นี่เราก็เลยตีจังซี่เลยนั่นเรียก
ค่ะก็ได้ตี
เพราะว่า เลขนี่เพิ่นขับ10ล้อมาก็มันมี10ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เลข10นะ10ล้อแหม
อ๋อค่ะ
ตัดอยู่นี่ต้องมีอยู่1061
กันก็อยู่ใน
สิบล้อ
ครับ
140คือเก่าเนาะค่ะ
อันนี้คือสิบล้อแม่นบ่ค่ะ
10 ล้อนั่นล่ะแต่ว่ามัน10ล้ออยู่แล้วเพิ่นขี่10ล้อมาดิแต่บ่เบิ่งป้ายทะเบียนรถดอก เพิ่นก็บอกอยู่ในความฝันน่ะ
ค่ะ
10 ล้อเนาะ กับผู้หญิงล่ะศูนย์ ผมก็ตีเป็นสี่
รถ 10 ล้อผู้หญิงเป็นสี่รถ10 ล้อ
นี่เหรอมันก็เข้า
หนึ่ง
104 140เนาะค่ะเนาะ
ครับกันนั่นแหละแต่ว่า
คืออยู่ในนี่
มันอยู่ในนี่แหละ
ไปค่ะก็
หลายเด้
ถ้าสั่นก็
ล่าหลวงพี่เนาะค่ะ เพราะว่ายุงมันหลายความ
ค่ะ
พิจารณาเอารวด
สาธุสาธุค่ะ
เข้ากันเบิดเนาะ
แคปหน้าจอเด้อยุ่งหลายพี่น้อง วันนี้ได้แล้วก็ห้ากับที่ไปบอกพี่บอกน้องเพราะว่ามันใกล้มือแล้วมันเดี๋ยวมื้ออื่นเธอพายากทำบุญมากกับจังทักทายมาเนาะ
เทียเพิ่น มาเทียยาเราให้เขียนเพิ่นดีใจเพิ่นมีผมของไงเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นไม่เขียนไว้ให้
อ่ะขอเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า
ลองคิดเบิ่งลองเรื่อง
หลวงพี่ว่าลองคิดเบิ่งเพื่อยาเพิ่นรับรู้แล้วว่าสิมีงานบวงสรวงเนาะค่ะ
บ่ได้เขียนเพิ่นว่าบ่มีไผเขียนเพิ่นก็เฝ้าอยู่ตลอด
ค่ะ
แม่นบ่มนทการ
ค่ะอ๋อนี่เนาะค่ะกับให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ
เชื่อหรือไม่ก็อยู่น้ำดุลพินิจของท่านผู้ชม
ค่ะ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเจ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะคะ เอาแอดก็สิได้ลงเวทีก่อนเนาะค่ะ